ว่างานนะคะน้องมันไปเจอ กีหัวกีกีหัวอบเองมาให้นะคะแล้วก็ กดกดเอง ดิน ตั้งนะคะต่ำเต้านี่อย่างน้องกับคน นี่แล้วก็เจอ โควิดก็ไม่ให้ไปไหนแล้วก็เจอตอนโป้ยเซียนมาตอนหนึ่งกันนะคะที่เรื่อง รอยเยจิบ จัดการปลูกให้เรียบร้อยไปเจอให้ยายแมวแล้ว นี่ปลูกให้ยายแมวแล้วนะ ซึ่งไม่ใช่พี่น้องกันตามมากันมากันรักเหมือนกันนะ นี่จัดการปลูกให้ยายแมวกันแล้วอันโป้ยเซียนนั่นน้องร้านเจ้าเจอมันแต่กรุงเทพนะกว้างมาแต่กรุงเทพบาใบ ดอกไม่ก่อยออกก็ไม่เหมือนที่ชมพูกับสีขาว อันนี้เรามาปลูกโป้ยเซียนกับโป้ยเซียนกัน เจ๊งไงโควิดที่ตายอ่ะเกลียด
ไม่ดินดิน เกี่ยวไปด้วย
ตั้งกันนะคะวันนี้ตั้งใบละยี่สิบ นี่กีหัวอบเองนะคะนี่ปด มือมันเต้อยู่หนองเต้าใหญ่แมวกว่านี้ อันนี้ไงยุ่งมัน ยุ่งงี้ตาย ไม้อุปกรณ์ไม้อุปกรณ์ในการตักในการหยิบนะคะใจมือไปก่อนหยิบไปปลาง วันนี้กับข้าวไม่ตั้มเบื่อจริงเกลียดกายโควิด ปลูกต้นไม้กันละ
ปลูกกันมาต้องจ่ายเบี้ยแล้วไหน
ปลูกต้นไม้ก็ต้องจ่ายเบี้ยแต่มันรักต่ำปลื้มนะ แอนที่ชมพูเซ็ตไปแล้วนะคะเดี๋ยวตีเรื่องล่ะ อันปลดเองนะคะลองปลดเองเจนำไปก่อน นี่ดินนะคะดินผสมปดเอะปด ปุ๋ย อันนี้คือหัวอบเอง รอบงอกทิพ ดินมันไม่ก่อยมี อย่าตกใจดิ โยที่เขาได้ออกดอกไม่ยึด เอาดินเอาปอดโกออกนะคะใส่ไหม เปลี่ยนตั้ง มือมเต้อยู่นี่ปลูกอะไรขึ้นเป้
เออรอยนี้ เจอรอยวันนั้น เนี่ยกูเจอเจ๊
นี่บอลลายหลายนะครับง่ายมาเนี่ยมาปลูกไอ้ไอ้กันหล่ะ วันนี้กลืมก้นนะคะ
นี่รักเป็นเม็ด ไปอยู่ใต้ด้วยมันเป็นดอกเบือ
ต้น ต้นนี้สีแดงนะคะ แต่แมวปลูกไว้สีแดงแต่ไม่ออกดอกที่ บาใบ อย่างที่แดงแล้ว
นี่ต้องปลูกปุ๋ยมาเต้ให้มันแกนะปุ๋ยเม็ดอัน
เออ ก็มีเป้แล้วนะคะนี่สีแดง สีเหลืองสีชมพูสีเก้า นี่สีแดงน้องเต้ามาได้มาตัดทิ้งมาไม่ได้ออกดอกตีเดียว
วัวคนตกนักอย่างเปื้อนโม่ควาดมัน กูเดี๋ยวตะคนตกอย่างเดียว
นี่น้องเต้ามันปลูกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันสีแดงนะคะที่เรื่องที่ชมพูสีเก้า เฮ้ยน้อง เสร็จแล้วนะคะปลูกโป๊ยเซียนกันเสร็จแล้ว
หัวมา วันปวดหัวจุด